อาจารย์นอตตี้มาแล้วนะครับ สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวส์ครับ ตอนนี้อยู่บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์นอตตี้มาแล้วสีแดงนะครับ นี่ครับ
นี่นี่นะครับนั่งเลยครับนั่งเลย นั่งในใจผมก็ได้ครับ
คนเยอะมากครับวันนี้
อย่าลืมนะครับสำหรับสาวน้อยเย็นนี้นะครับ
ต้อนรับเศรษฐีใหม่
เดี๋ยวจะถามให้อาจารย์นะครับ
ให้ดูบรรยากาศ เศรษฐีใหม่ นี่ส่วนมากส่วนมากจะมา
เศรษฐีใหม่
ทอดกฐินเนาะ
ช่วงนี้เป็นช่วงงานบุญ งานบุญกฐิน
ไม่ได้ตั้งใจมาวันนี้ครับ
ไม่ได้ตั้งใจมานี่เลยค่ะไม่ได้ตั้งใจมาแต่ทีเลยว่า มา
อยากมาคุณบารมี
ยกมือ bye bye ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ
บางคนก็บางคนก็คิดว่าอาจารย์นอตตี้จะใส่เจ้าชุดขาวห่มขาวมีคนแก่ๆอย่างเงี้ยเนาะ บางคนก็อาจจะคิดไปแบบนั้นเนาะ
เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
บรรยากาศในวันนี้นะครับ วันอาทิตย์วันพระด้วยนะครับ วันแห่งบุญ
โดนตอกก่อน
โดนศอก
ตอก
เพิ่นอ่อนซ่อนอาจารย์เพิ่นแหงนทายเลย
ตอนนี้เลขฮานอยกับอาจารย์วันนี้นะใช่ไหมเจ๊
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใดไหวผู้จังไหวเนาะครับเนาะเดี๋ยวถือทูบมันแสบตานะครับเด้อ กะ ยืนก็ได้นั่งก็ได้เด้อ เดี๋ยวหยับฮ้อนก่อน
นอยยังไม่มานะครับ
เดี๋ยวไอ้ไอ้คนต้องไหวก่อนครับมันแสบตา ก็สวัสดีอีกรอบนะครับเด้อกะ ขอบคุณหลายๆที่กันยังมากคือเก่านะครับเลขเขาเพราะเขาก็ยังเห็นหน้าเห็นตากันอยู่นะครับ
นี่
โอ้ยอยู่ในใจเสมอ
นะครับงวดเมื่อกี้
อยู่ในใจ
ก็
อยู่
เสมอ
เป็นงวดที่
ในใจเสมอ
เก้าเนาะแต่ว่ามันก็หลุดไป นะครับเพราะว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ศูนย์นี่ดีได้ศูนย์สิ้น
อยู่ในใจเสมอด้วย
ไปว่าบ่มีศูนย์นี่ศูนย์สิ้นมันละ
น่ารักน่ารัก
นะครับกะ งวดก็คือยังว่าละเลขมันก็มีเข่ามีหลุดเนาะครับเนาะ ว่าอาจารย์ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกหยังเนาะงวดนั้นเนาะครับเนาะแล้วก็ งวดเมื่อกี้มันก็ดังหลายดังจนแบบว่าอันทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะครับเนาะแล้วก็ เลขเข้าในแปดตัวในหกตัวบนก็บ่มีศูนย์เลยครับล่างอีกสองก็บ่มีรวมเป็นแปดบ่มีศูนย์กับแปดงวดนี้ก็ สิบหกพฤศจิกายนนี่ผมจะให้น้ำโตเก่าอ่าซื้อหยังก็ได้ให้มีศูนย์มันเอาแต่ที่บ่เอาล้านเปอร์เซ็นต์เลยเด้อจื้อแล้ว งวดนี้เกี่ยวแค่ห้าแสนเปอร์เซ็นต์พอนะครับ ไม่ใช่กี่เล่นบนล่างเพราะว่าไปเปิดเฟซเปิดติ๊กต็อกศูนย์พ่อมึงบอกเขานะ ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์พ่อมึงบอกเขานะนะครับผมกลับไปเบิ้งคลิปเจ้าของห้อย ก็จะว่าบางห้านี่คือกี่คุยแท้มันโมเมนต์ยังสั่นครับคือเลขมันเข้ามาแปดงวด งวดที่เก่าผมก็หาวแล้วมา กูกะคักคือกันแล้ววะนั่นแหละ ตกมาตายซ้ำถือด้าว่าเป็นหมาครับเออเปิดเฟซเปิดเฟซมาได้อยู่สามสี่หมื่นนะ เปิดไปเห็นอีกคนนึงบักอาจารย์นอนหูฉี่มาเลย อ่าโอ้ย นะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นงวดที่ปู่คัดคน ผู้ได้คัดคนก็คือว่าเขาจะเหลือแต่คนที่ มีความจริงใจแล้วก็มีใจเล่นแล้วก็มีความศรัทธาคืออย่างนี้แล้วเรียกว่าถือกันยังมาอยู่ ผู้ลังคน อ๋อผู้ลังคนก็เจ้าว่าถือนี่ก็เจ้าด่าพร้อมแล้วก็เจ้าบ่มาเด้ครับแต่ว่า ก็เจ้าลืมไปว่ามันอยู่ที่ดวง
ข้างหลังอะไร
ดวงคือหยังดวงก็คือว่าเลขเขามาแปดงวดเฮานี่บ่เห็นดอกกูไม่เห็นงวดที่เก้านี่ละ ไม่เห็นปุ๊บเขาว่าอาจารย์น้อยครับกูก็ทุ่มเลยบาทที่เนี่ย เนี่ยแต่ว่าในนี่ก็ส่วนมากเห็นงวดที่เก้าหลายเด้ งวดนี้มันเข่าคักๆเนี่ยบ่เห็นดอกไอ้นั่นล่ะเนี่ยมันก็อยู่ที่ดวงนะครับ เนี่ยคือยังเสียฟังแม่นี่แล้วก็เสีย ผู้ผู้ใดถือน้ำแน่ งวดสี่หกอ่าเห็นปะ ศูนย์สองมูนี่สี่หกมูนี่
ศูนย์สองก็ซื้อบ้านบ่มัก แม่น แม่นค่ะบ่มัก
ครับ หรือว่างวดสี่หกเนี่ยมันดังมากก็คือบางคนยังไปตัดออกแม่นบ่ล่ะขนาดได้แล้วก็ยังไปตัดออกว่ามันออกแล้ว เลขมันจะออกลางซีซีบนสี่หกเพราะเลขวิ่งเราตั้งแต่ปีใหม่ถ้าพูดกันตามหลักเลยเลขวิ่งเราโอกาสหลุดน้อยนะครับคนก็เลยมั่นใจครับผมก็เลยศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เข้าไป เออแต่จื้อว่า เพราะเลขออกแล้วโอ้กูคืออยากอายคำบอกเลยเนาะ นะครับ ติ๊กต็อกติ๊กต็อกปลอมมันก็ตัดแต่อย่างว่าผมศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคือยังว่าล่ะผมก็ไล่ผมก็บอกอยู่เสมอว่าบ่สนับสนุนในเล่นการพนันเด้อเดี๋ยวนี้ผมเจอหมายเรียกนะครับเด้อขอหามีพฤติกรรมใบ้หวยมานะผมว่าโอ้ยเนาะ ล่าสุดคือขอหานี่เด้อเลยว่ากระสันกับพระยุวัดไปจับน้ำเด้อเออ กะ บ่ฮู้ว่ามันผิดบ่ผิดเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเขามีพฤติกรรมใบ้หวยหรือชักชวนอันเนี้ยอันนี้ผมก็บ่ฮู้ข้อกฎหมายนะครับกะบอกไว้ว่าอาจารย์นอตตี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเด้อบ่ให้เล่นเด้อนี่บอกอยู่นี่ ฟังไว้เด้อในกล้องอ่ะ เจ้าหน้าที่ผมบอกกันเด้อ เพิ่นเล่นเองเนี่ย ที่ว่าผมชักชวนมาได้เด้อผมบอกอยู่ห้ามเล่นห้ามเล่น
ฟังบ่อาจารย์
เออ
อ่าฟังชัดๆจากปากอาจารย์นะครับ
ฟังชัดๆนะคะ
ครับ อะไรก็เลยถือถือไม้เรียกเข้าไปแต่ว่ากะเดี๋ยวสิส่งทนายไปครับแต่ว่าไปถามทนายแล้วทนายว่าบ่ผิดเพราะเขาใบนี่คือ ผมกะ มันเหมือนการกลั่นแกล้งกันมากกว่าครับ
ถ้าใบก็คงจะใบทั่วประเทศนะคะท่านผู้ชม
แล้วกะ งวดที่บางทีผมฝันมาไม่คู่ข้อผมหายเนาะข้อของปูผมหายผมเลยว่ากันเขางวดบางทีว่าแม่นข้อปูดอกข้อผมนี่แหละ อย่างมันกระดังคักหลายดังจนแบบเขาไม่ได้นั่งสบายอย่างที่ได้ผู้ใดมาอาทิตย์ก่อนเนาะ อาทิตย์ก่อนแง่หูแง่ตากันโดนเงาครับคนหลายหลายหลายแล้วก็นึงส่วนมากมันจะเป็นกระแสเนาะพอกระแสมามันก็อย่างคืออย่างสารแม่ฮันนี่หรือว่าลักกิโลที่คนเทไปงวดเมื่อกี้กับเมื่อยหลายกดดันหลายงวดนี้บอกตามตรงว่า ไม่กดดันแล้วก็รู้ความรู้สึกเหมือนแปดงวดที่ผ่านมาแต่งวดที่เก้าเมื่อกี้ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดผมไล่ไปให้ไปเด้อเพราะว่าผมเครียดหลายผมเครียดครับ แบบกดดันเพราะว่ามันดังมากแล้วก็กลัวทำไม่ได้แต่ดังมากก็ตอนเลขออกเลขมันหมุนมาลงเนาะ ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดเนาะ
หมุนก็ไม่ลงหล่นนี่ต่างหาก
ลูกนั้นไม่ยอมลงแต่เราไม่ได้ว่าอะไรนะครับเออแค่ว่าไม่ยอมลงเฉยๆนะแต่ว่าเลขมันจะมีอยู่สิบตัวใช่ไหมบนมีอยู่หกตัวล่างอีกสองรวมเป็นแปดเลขที่ไม่ออกเลยก็คือศูนย์กับแปดเราเลย แม้คุณลังคนมาเออในหกตัวกันยังบ่มีศูนย์อยู่นะครับ มันบ่มีเลยแต่ว่างวดนี้สิบหกพฤศจิกาก็ซื้ออะไรก็ได้
หามันไว้มันจะออกมาได้จังไดเนาะหนึ่งกับเลขแปด
ขอให้มีศูนย์
เขาย่านมันล้นน่ะ
เพิ่นจับออกมั้งครับ <laughs> บอกเฮี้ยงมาได้มันจีเฮ็ดเอา กะ ซื้อหยังก็ได้ให้มีศูนย์ห้าแสนเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอ้เว่าย้ำไปก่อนเลขมีเขามีหลุดนะครับเนาะใช้สติวิจารณญาณเอาแล้วก็ อ่าผู้ใดมักกับตามบ่มักกับพานเด้อครับเด้อแล้วก็อาจารย์บอกแล้วเด้อบ่ให้เล่นนะ บัดที่นี่ก็จะมีศูนย์สี่ มีศูนย์เจ็ด
จดนะครับจดเด้อใครยังไม่ได้
มีสี่เจ็ด แล้วก็มีศูนย์แปด กะต่างจากชุดเก่าก็คือผมเอาเจ็ดแปดออกเราสี่เจ็ดมาแทนสามตัวจะมีศูนย์สี่เจ็ดกับศูนย์สี่แปด หรือผู้ใดย่านบักศูนย์เจ็ดแปดมาเขาก็ติดไว้ได้ อ่าเพราะว่าบักศูนย์เจ็ดแปดหามันยอดหลังเขานะงวดเมื่อกี้เขาซื้อบักหลายหามันแบบห่วยคือมางวดนี้อย่างนี้นะครับแต่ว่ามากศูนย์งวดนี้ก็จะเป็นสี่ศูนย์กับศูนย์แปด เป็นศูนย์สี่กับศูนย์แปดที่มากที่สุดเลยหรือว่าสามตัวที่ชอบที่สุดก็คือศูนย์แปดสี่ตำแหน่งนี้เลยแปดสี่ศูนย์ศูนย์แปดสี่เนี่ยหกกลับหลดเนี่ยตำแหน่งนี้ครับ เพราะว่าให้สังเกตว่าเลขเข้ามาออกตัวที่สี่เนาะงวดนี้ผมเอาศูนย์แปดไปไว้ตำแหน่งนั้นนะครับ เอาขันศูนย์มามากงวดนี้ดีมากงวดใดนะครับ บ่มาอีกวันนี้ปิดตำหนักเด้อ
เออ
คุณแม่ว่าให้ปิดจอ
กะผมที่ผมหาวว่าอย่างนี้เขาพรรษาเลขเขาเขามาแปดงวดออกพรรษาปูกลับมาไว้หาวแล้วปูมาเรียบร้อยซะปูคือมันผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่งงวดก่อนผู้ใดมาแห่น้ำเนี่ยก่อ
ค่ะ
ไม่ไม่แห่อยู่เนาะคือแห่แล้วเขาบ่ได้ตามสัจจะเขาที่เขาบอกคือเขาต้องแห่เขามาหาปูพร้อมเขาพากันไปเต้นอยู่ลานฟุตบอลอยู่นะครับ
บ่ฮอดบ่ถึงเพิ่นเนาะ
คือคนมันหลายผมไม่สามารถพาลูกศิษย์เขามาได้กันเขามาคือเหยียบกันตายว่าคนหลายๆนะครับ
บ่ฮอดบ่ถึงเนาะอาจารย์เนาะ
งวดนั้นก็ถามเขาเด้ถือหลายบ่ถือหลายบ่นะเพิ่นก็เออถือหลายงวดนี้ถามว่าเหมือนหลายบ่น้อน่ะเขาสิต่างกันเด้ความรู้สึก เออ งวดนั้นก็มีผู้ละได้ผู้ละแสนสองแสนผู้ละล้านเห็นบ่เก้าสิบห้าปีก็ได้ล้านสาม
ค่ะ
เพิ่นย่างเอาเงินมาใส่มือเอาแม่คือให้ผมหลายแต่แม่ถือล้านสามอ่าเป็นหยังคือถือล้านสามแล้วถือเลขวิ่งพอวิ่งเข้าบนล่างแล้วก็มาถือสองโตครับ
ค่ะ
งวดนี้เราก็สิเหมือนหลายคือกันครับ เออ
วันนี้ต้องมาแน่นะคะอาจารย์บอก
ครับ เฮียผมลูกศิษย์เอกผมงวดก่อนเลยเขามาเจ็ดแสนงวดนี้ก็หมดขึ้นเลย แต่ว่าเพิ่นก็คือว่าล่ะเพิ่นเป็นนักเล่นเพิ่นบ่ค่อยเสียใจดอกบ่ถือเพิ่นก็เอาไม่ครับบ่คิดหยังหลายแต่ว่าก็ดีแล้ว งวดนี้ถือว่าเบาลงอย่างหน่อยเจ้ามือก็สิบ่อั้นหรืออั้นคือเก่าบ่ โอ้ยยังอั้นอยู่บ่ บ่เสียดายบ่เนาะ เลขว่าเขาบ่ได้เงินซ้ำ กะ มันก็จะเบาลงงวดก่อนแล้วเฮาก็จะเหลือแต่คนที่ยังมีความเชื่อมั่นและศรัทธาอยู่คนบ่ศรัทธาเขาบ่ซื้อดอกแล้วก็ฝากไปนำนะครับคนที่ด่าด่าแล้วอย่าซื้อเด้อ บ่แม่นว่าด่าแล้วกูด่าอยู่กูก็เอาคือเก่างวดหน้า เพื่อคนหมู่นั้นมันขัดดวงหมู่ ขัดดวงหมู่แล้วก็ปู่บ่ให้ดอกอ่า ก็เบิ่งเอาชีวิตอาจารย์แตะก่อนน่ะนี่เฮ็ดหยัง ปลูกมันรับจ้างเกี่ยวข้าวรับจ้างจังมาสร้างสำนักแล้วก็คือว่าเอาเสือในบารมีปู่อ่า คือแปดงวดที่ผ่านมานี่อ่าลางคนว่าฟุกสำหรับผมผมบ่บอกว่าฟุกเพราะว่า
ค่ะ
คันฟุกมันต้องแค่งวดสองงวดอันนี้มันแปดงวดนะครับงวดแรกก็คือหนึ่งกรกฎาคมเป็นระยะเวลาห้าเดือนที่เฮาเฮ็ดได้แล้วก็มาลุ้นงวดเมื่อกี้ล่ะลุ้นกันลุ้นงวดที่ดังเนาะปูเนาะ งวดว่าดังไงผมเป็นบ้าห้องอยู่ผู้เดียว งวดนี้ว่าได้เป็นบ้าเลย ครับกะ เลขทูบเนาะย้ำไปอีกครั้งเลขทูบกะงวดนี้จะบ่ปล่อยก่อนจะบ่มีไผได้ก่อนในมือนี้จะให้วันที่สิบห้าสามทุ่มพร้อมกันทั่วประเทศ อ่าหนึ่งงวดก่อนอันหาวปล่อยก่อนสี่หนึ่งผมน่ะไหนๆมันหุยเลยน่ะออกห้าหนึ่งครับออกห้าหนึ่งแล้วก็ อย่างว่าถ้าใครจะเล่นก็ติดศูนย์เหมือนเดิมนะครับศูนย์ก็เลขที่เด่นมากเลยเมื่อคืนไปนั่งคิดวิเคราะห์ดูก็เป็นศูนย์สี่ศูนย์แปดสี่แปดอะไรอย่างเงี้ยที่มันเด่นมากที่มันคู่กัน เพราะว่างวดก่อนมันก็ไปออกออมสินเลยเนาะที่จริงออมสินออกสี่ศูนย์ผมก็นึกว่ามันจะออกรัฐบาลเหมือนกันนะ
ค่ะ
มันน่าจะอั้นแหละครับเจ้ามือน่าจะเบื้องหลายอยู่ อ่ามีใครถามยังบ่ครับ